ใครเหรอวะเออลุงยูริว่าไงสหายลุงโยนเบียร์มาสักขวดซิหรอเปลาโยนเลหรอรับไดบไม่ต้องแกนะเดี๋ยวผมเอาฟันผมแกเองเฮ้ยเก่งนี่มีเด็กเชียร์เบียร์ด้วยนะใช่ค่ะใช่ลจอนใช่เฮียร์ผมดีกว่าเชียร์ใมมีประโยชน์รอเราไปดูลดูอะไรอะ ไอ้นั่นมันมีปืนยิงยิงกระสุนสีแยกเลยเมื่อกี้เฮ้ยมอบลงมอบลงทุกคนมอบลงทุกคนทิ้งรถอบก่อนมันจอดรถทิ้งไว้ด้วยเอาแล้วชมไงวะถอดสร้อยก่อนดีกว่าโอมอโอดเหรอมันมีปุ่มหมอบอยู่ใช่ไหมไปเอ๊ยไอไอ้คนที่ยิงปืนมันอยู่นั้นไหนวะไห่เนาะยิงไปไหนนะไม่รู้อ่ะมันจอดรถทิ้งไว้อ่ะ แสบเอูจะเห็นม oh, to uh, ัน <sh> มีป no <sh> <sh> ืนก็วิ่งเหรอมันวิ่งเข้าสนบ้าเลยรกเลยถ้าอย่าไปสนอัไปยิงสขนอ่ะโจราวิ่เข้าสวนอนเนี่ยเนี่ยคันเนี้ยคันเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยีกูโดนอีกแล้วกเจกูโ้กูมี้เ้ย Đi lạc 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 à lạc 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 đây? lạc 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 lạc

เฮ้ยนี่มันเกิดเหตุอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนอยู่ในความสงบสุขภาพเรียบร้อย่ได้ไไทุกคนอยู่อยู่อยู่

มัวตองโอ้โหหล่อจริงพี่ชายคนนี้มันไม่มีโมูกันนกเับหลังริงไปหูกูแตกก็ัแกโดนตลรวจจับแน่หูแตกแล้วพี่สาวเฮ้ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเนี่ยหูแตกแล้วเนี่ยพี่ชายพี่แตเลือกอะไรไม่รู้อ่ะตันมั่วมากเลยตะแค่เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ฉันเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปทันอยู่แล้วเฮ้ยมันไปยังวะ เอาไปรถที่ร้านแม่งไม่ปลอดภัยแล้วทำไมไม่มีประเด็นดอู้โดนยิงโอ้วหิวน่าก,ก็เพิ่งเนีกก่ยเ,เป็นเอ็นพีซีหรอเ <the> <c oughs> อ้าฉันจะบอกนายเป็นตอนสุดท้ายมีอะไรมีอะไรบอกมาเร็วบอกมาเร็ว,รวฉัน เป็นตำรวจเอาเวปล่อยดิ backpack, ปล่อยไฟเลยปล่อยเลยปล่อยไปยังไปช่วยดิ